ครับท่านผู้ใหญ่ครับ อ่าน้ำตกแห่งนี้ชื่อว่าน้ำตกอะไรครับ ที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลทุ่งลุยลายหมู่ที่สามครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้อง ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมนายวีรวัฒน์ศรีอุดมผู้ใหญ่บ้านน้ำทิพย์หมู่ที่สามตำบลทุ่งลายอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ซึ่ง วันนี้นะครับผมก็ใครอยากจะเรียน เกี่ยวกับ สถานที่ตรงนี้นะครับผมมีความต้องการที่อยากจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่ามันเป็นลักษณะเป็นต้นน้ำของลำน้ำพริกนะครับ ซึ่งเกิด จุดกำเนิดก็ คือบ้านน้ำทิพย์นะครับ โดยสายน้ำตรงนี้ จะไหลลงไปสู่อำเภอ เกษตรสมบูรณ์และลงน้ำชีครับ ซึ่งก็ได้ เสนอเข้าไปใน เทศบัญญัติแล้วนะครับว่าต้องการอยากจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ ตามลำน้ำตรงนี้นะครับ